สวัสดีครับตาอ้วนชวนหิวนะครับผม มาอีกแล้วนะครับ นานๆเจอกันทีไม่ได้ทำอาหารโชว์อีกแล้ว วันนี้มาผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นนะครับ ตาอ้วนจะลองทำให้ดูเลยนะครับ เด็ดๆเลยนะครับ หน่อไม้หลังสวนตัวเองนะครับ มา กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันไปหน่อยเลย โอเค น้ำมันไปหน่อยนะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ ให้กระทะมันร้อนอีกนิดนึงก่อนเพราะน้ำมันเพิ่งลงไป โอเคครับ มาไม่รอแล้วใส่เลย นี่พริกแกง คั่วพริกแกงให้หอมก่อนเลยครับ ดูนะครับ โอ้โห กระดูกกระเด็นโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยครับ นะนานๆจะผัดที โอ้โห โอ้โหมา อย่างหอมอย่างหอม ผัดให้พริกแกงมันหอม ให้พริกแกงมันสุกมันจะได้ไม่สาใบมะกรูด สาผิวมะกรูดนะ เริ่มสุกแล้วใส่เลยลูกชิ้น นี่ ไม่รออยู่ใส่เลย ลูกชิ้นมาสุกอยู่แล้วนะครับ อย่าซีเรียส มาอย่าไปซีเรียสง่ายๆนี่นะครับ หน่อไม้ไปเลยหน่อไม้ดองเอง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม ดูนะครับ สีสันน่ากินไหมครับคุณผู้ชม ดูนะครับ สีสันเป็นไงครับ โอ้ยหอมหอมหอม ผัดให้หน่อไม้สุกอีกนิดนึงนะครับ สักครู่สักครู่ โอ้โหตาอ้วนชอบมากเลยหอม ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้น มา เราก็เริ่มปรุงเลยเพราะมันเริ่มสุกหน่อยๆแล้วใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง น้ำมันหอยนี่ไม่มีเค็มนะ จะนัวอย่างเดียว ปรุงน้ำปลาเลย ไม่เค็มมากนะ ใส่นัวอีกหน่อย โอ้ยนัวมาก หน่อย ผัดไป นี่ครับผัดไปเรื่อยๆครับ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เมนูนี้จะออกนัวๆเค็มนิดๆแล้วออกมีเปรี้ยวๆหน่อไม้หน่อยๆนะครับผม โอ้ยหอมน่าทานเลยครับคุณผู้ชม ผัดจะไม่ออกแฉะมากนะกลางกลางกลางๆดูนะครับสีสัน ตาอ้วนชวนหิวบอกโห กลิ่นหอมทะลุจอครับมา กะเพราใบมะกรูดใส่ไปเลย นี่ไม่ต้องรอเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ ผัดเลย เดี๋ยวหาว่าตาอ้วนไม่คล่อง เรื่องอาหารบอกขอให้บอก ธรรมดา มา โอ้โหหอม โอ้โห มา เดี๋ยวรอให้สุกอีกนิดก็ใช้ได้แล้วครับปิดแก๊สแล้ว มา มาเดี๋ยวลองชิมรสชาติพริกแกงกัน ชิมยังไงดีลูกชิ้นลูกชิ้นชิมลูกชิ้นนะ ร้อนๆเลย นัวนัว โอเคดับแก๊สเลยเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นนะครับผม โอ้โห น่า เยี่ยมเลย ยอด สุดยอดไหมล่ะคุณผู้ชม มากินด้วยกันนะครับโอเค